พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้นแสนดี
สวัสดีครับ พัชระ พูลเจริญภักดี ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะครับ เป็นเช้าวันที่แปดนะฮะเมื่อวานวันที่เจ็ดวันละพีฮะ วันละพีก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เมื่อวานเนี่ยผมก็กราบพระแก้วมรกต พระสยามเทวาธิราช ดวงวิญญาณบูรพมหากษัตริย์ธิราชพ่อหลวงรเก้า ให้คุ้มครองประเทศไทยครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็น นิติรัฐมีอำนาจบริหาร อำนาจตุลาการก็คือศาลนะฮะ แล้วก็นิติบัญญัติก็ สภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ก็ ประเทศไทยเรามีกฎหมายตาสามดวงตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ และก็มีศาลรัฐธรรมนูญมา พิพากษามาหลายครั้งนะฮะ ครั้งเมื่อวานนี้ก็ เป็นไปตาม ตัวบทกฎหมาย เพราะเมื่อมีใครมาเสาะก่อนการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เราเป็นประเทศที่เจริญแล้วเราก็ใช้ศาลนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วจะไม่ใช้กำลังไม่ใช้ระเบิดไม่ใช้ปืนนะฮะใช้ศาลสรุปก็คือ ศาลก็มีคำพิพากษาครับ ก็ขอบคุณศาลที่เคารพยิ่งนะฮะท่านศาลรัฐธรรมนูญนะฮะคณะตุลาการรัฐธรรมนูญทุกท่านแต่ว่า ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนี่ยผมขอแก้ไขคำผิดใน อี พี ที่ผ่านมานะฮะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย องคมนตรีลุงตู่เป็นผู้การกรมครับ พี่โดง พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรคนนั้นก็เป็นพันเอกเป็นรองผู้การกรมครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ลุงตู่เป็น รองผู้บัญชาการกองพลครับพี่โด่ง พันเอกอุดมเดชก็ เป็นผู้การกรมนะฮะปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่กับผม และคณะได้รับพระราชทานเลี้ยงจากสมเด็จพระพันปีหลวงครับรายละเอียดก็ได้ให้สัมภาษณ์ สื่อไปแล้วที่ทำเนียบในคาที่ ชาวนาพบสื่อเดี๋ยวไว้ผม จะไปที่หน้าร้อยยี่สิบเอ็ดหมายนะฮะเมื่อวานวันก่อนเนี่ยฮะก็เกิดปัญหาขัดข้องเนื่องจากว่า อุปกรณ์ตกลงทะเลนะครับเพราะเราจะไปดู เรื่องเต่าปรากฏว่ามันก็หลุดเป็นเรื่องธรรมดามีการสูญหายไปเป็นธรรมดาก็ซื้อใหม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปใหม่ ครับแล้วก็มีหลายเรื่องที่จะต้องพูดว่าเราจะต้องอดทน เพราะว่ามีคนไม่ดีจะซ้อก่อนประกาศจะสร้างระเบิดเวลา ระเบิดมาจากส้มเน่าหลอกหลอนคือเป็นระเบิด จากสิ่งที่ไม่ดีคงจะค้นคิดผมก็ยังไม่รู้เขาจะทำระเบิดจาก ส้มที่หมดอายุหรือส้มเน่าหลอกหลอนได้หรือไม่เราไม่รู้นะฮะแต่ว่า ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปกกต.จะควบคุมการเลือกตั้ง ไม่ให้มีใครพกพาระเบิด ตามที่มีคนชั่วประกาศว่า จะเอาระเบิดไปในคูหาเนี่ยผมไม่รู้คำพิพากษาเป็นคำพูดของใครนะฮะแต่ว่า เหตุการณ์ก็ยังไม่ถึงเพราะยังไม่มีการเลือกตั้ง ทั่วไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจผมเองนี่ออกกำลังกายทุกวันนะพร้อมเผชิญศึกเผชิญเหตุเพราะว่า คนชั่วคนไม่ดี ไม่ยุตินะฮะมันตรงกับ คำพังเพยที่ว่า สัญชาติคังคก ยางหัวไม่ตกก็ไม่รู้สึกนะฮะ แต่คังคกสามานผสมพันธุ์กับพังพร กินส้มเน่าเป็นอาหารก็ยังสันดานถอยไม่เลิกนะถอยไม่เลิก เราจะดูคนดีหรือไม่ดีเราดูจากวาทกรรมโกหกคำโตโม้เป็นนิดนะฮะโกหกคำโตโม้เป็นนิด แล้วก็สร้างปัญหาให้ประเทศชาติผมไม่รู้ว่าใครนะดูเอาเองแล้วกันประเทศไทยเรามีความรู้ เราเพิ่งผ่านบรรยากาศ ต่างๆมานะฮะ ผ่านประเทศไทยผ่านมาทุกอย่างเนี่ย แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเรายังมี ทหารกล้าดูแลแนวชายแดนนะฮะดูแลแนวชายแดน ชายแดนไทยมาเลชายแดนไทยพม่าไทยลาว ไทยเขมรอยู่ขณะนี้ เราก็ยังมีความหวังเล็กๆความหวังลึกๆแต่หวังอะไรผมไม่บอกนะฮะผมก็ใช้วิธีการ ออกกำลังกาย ของผมไป แล้วก็มีข่าว เรื่องศาลรัฐธรรมนูญก็คงไม่ต้องพูดนะฮะเป็นข่าวอึงมี่ไปหมดแล้วผม ผมกราบพระแก้วมรกตเสร็จผมกำลังจะวิ่งไป ก็จะไปฟังใกล้ๆศาลแล้วมันก็ไม่ต้องนะก็ชิดซ้ายเปิดบางสื่อฟัง ก็รู้แล้วพอรู้แล้วก็โอเคแล้วก็วกรถกลับมา ไหว้พระ สวดมนต์แล้วก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็กลับมาเมื่อคืนนี้ก็ ฝันดีตลอดทั้งคืนตรงเช้านี้ไปออกกำลังกายเสร็จก็รีบกลับมาพบกับท่านเพราะว่า มาแก้ไขคำผิดอย่างที่บอกไปตอนต้นนะฮะลุงตู่เป็นผู้การกรมปีสี่สี่ สี่หกพี่โด่งเป็นผู้การกรมครับก็ ขออนุญาตแก้ไขผิดจุดมาแต่ต้นนะฮะทีนี้เนี่ย ก็มีข่าว มีข่าวอ่าข่าวลือมาโทรกับผมตีห้าครึ่งผมออกไปวิ่ง ไปเดินก็มีบอกว่าเออ มีข่าวว่ารวมไทยสร้างชาติ ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม ผมก็บอกผมไม่รู้หรอกเราเป็นประชาชนเป็นคนบ้านนอกเป็นคนเป็นลุงเอกบางโหลงชายชรา แต่ว่า ฟังอาจารย์พีรพันธ์แถลงมาตลอดว่า โควต้าก็ช่วยคลังเนี่ย ยังเป็น ของ รวมไทยสร้างชาติอยู่หรือว่า เพราะว่าเพราะว่าอย่างรัฐมนตรีเฮงเนี่ยเปลี่ยนจากเกษตรไปนะฮะอย่าลืมว่า เดิมเนี่ย รัฐมนตรีอนุชานาคาศัยเป็นช่วยเกษตร ต่อมาก็เปลี่ยนไปเป็นช่วยพาณิชย์โดยเอารัฐมนตรีเฮงสุชาติชมกลิ่นเนี่ย ไปช่วยพาณิชย์เพราะนั้นช่วยคลัง ที่เป็นโควต้าของพลังประชารัฐ ในความเชื่อของผมนะฮะเชื่อเชื่อจากคำพูดท่านนายกเศรษฐา เชื่อคำพูดจากอาจารย์พีเนี่ยมาตลอดว่า โควต้ารัฐมนตรีช่วยคลังยังเป็นของรวมไทยสร้างชาตินะครับเพราะผมไม่ได้เข้าข้างพรรคหนึ่งพรรคใดนะฮะ เพราะว่ากองหนุน F ลุงตู่ เอฟ ซี เนี่ยเป็นกลาง เป็นกลางแล้วก็แต่ว่าเลือกข้างสถาบัน กองหนุนลุงตู่ เอฟ ซี เลือกข้างเพราะสถาบันเพราะผมชื่อพัชระ ภูลเจริญภักดีครับถวายความ จงรักภักดีจนฝ่าชีวิตจะหาไม่อ้าว เสร็จอ่าไปเจออีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่ามีสื่อบอกว่า เลขาขิงจะไปช่วยกลาโหม ผมก็บอกว่า ในความรู้สึกว่าผมเนี่ยศึกษาผมชอบทหารนะฮะ ผมชอบคบทหารชอบคบนักบิน คบสื่อแล้วก็ชอบไปกราบพระ เพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามีพี่เล็กพลเอกณัฐพงศ์อยู่แล้วเนี่ยกระทรวงกลาโหมไม่จำเป็น ต้องมีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะ สองมันมีระเบียบขกทข้าราชการทหาร อยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้แหละผมถึงมีความเชื่อว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามคำ วิเคราะห์ของสื่อว่าเลขาขิงจะไปเป็นช่วยกลาโหมเพราะว่าจริง ผมเนี่ยเชียร์เลขาขิงฮะ เลขาขิงเป็นคนดีมี วี ไอ พี ท่านหนึ่งเนี่ย บอกกับผมเองนะผมไม่บอกว่าท่านใดนะฮะว่า เลขาขิงเป็นคนดี และน่าจะเป็นความหวัง ของประเทศได้ ต่อจากอาจารย์พีรพันธ์นะครับถึงเวลาแล้วผมจะบอกว่า วี ไอ พี ที่บอกกับผมว่าเลขาขิง เป็นคนดีเป็นใครนะฮะแต่ว่าการปรับครม.ในซีกของรวมไทยสร้างชาติก็ต้องเป็นเรื่องภายในของพรรค รวมไทยสร้างชาติอาจารย์พี เป็นหัวหน้าพรรคว่าการพลังงานชอบแล้ว เลขาขิงเนี่ย จะเป็นอะไรก็ต้องแล้วแต่กรรมการบริหารพรรคกับพี่น้องสสจะตกลงกัน แต่ผมเชื่อว่าการที่ได้เห็นภาพลุงตู่ กับ นายกนนิดเนี่ยซึ่งนายกนิดก็ให้ความเคารพว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดี ก็จะมีความเชื่อว่า นนิดเองก็จะตามรอยลุงตู่รักษามาตรฐานว่า เป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือช่วยคลังแต่ว่า รวมไทยสร้างชาติจะให้ท่านใดไปเป็นช่วยคลังอ่ะเพราะว่าตอนนี้มี พลังงานอาจารย์พีช่วยพาณิชย์รัฐมนตรีแห้งภาคตะวันออก ดูแลศึกสงครามตะวันออกนะฮะ ท่านพิมพ์ดูแลภาคใต้แต่เลขาขิงเป็นเลขาดูแลทั้งประเทศเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ากรรมการพรรค จะวิเคราะห์ยังไง จะ สลับท่านพิมพ์ ไปเป็นช่วยคลังไหมเอาเลขาขิงมา แก้ไขปัญหาสังกะสีแคดเมียมใบอนุญาตต่างๆที่มันค้างคามีเรื่องมีราวปทุมธานีของกิ่ว มากมาย วันนี้ก็ฟังข่าวของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมก็เราก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ แต่ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องภายในของพรรครวมไทยสร้างชาติอาจารย์พีเลขาขิง ก็ก็สุดแล้วแต่แล้วแต่นะแต่ว่าเป็นมุมมองของ คนภายนอกของคนบ้านนอกนะที่ว่า ติดตาม ศึกษา ติดตามจากการแถลงของ นันนิดจากการแถลงของอาจารย์พีนะฮะ แต่ว่าเลขาขิงเนี่ยเหมาะที่สุดหนึ่งเป็นคนดีสอง ถ้าพุทธอาจารย์พีเป็นหัวหน้าพรรค เป็นแม่ทัพ เลขาขิงก็เท่ากับเป็นเสนาธิการทหารบก อาจารย์พีก็เหมือนผู้บัญชาการทหารบกเพราะฉะนั้นเนี่ย เลขาขิงต้อง ได้ตำแหน่งที่ที่เหมาะสมนะฮะผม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 เชื่ออย่างนี้แล้วก็เป็นเรื่องภายในของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เรา เรารับได้หมดว่า ท่านใดจะอยู่ ตำแหน่งใดนะฮะ พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคแต่ตอนนั้นเราเลือกเพราะรักลุงตู่เขาพูดกันตรงๆนะฮะของหนูลุงตู่ เอฟ ซี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่เวลาเข้าคูหา เราก็ใช้สิทธิ์ ตามที่ใจเรา จะ เลือก เพราะเราเลือกข้างสถาบันครับ เรารักมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะ แล้วต่อต้านเรื่องที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะฮะ อาวุธสงครามที่ไม่ใช่อาวุธราชการเนี่ย จะเป็นระเบิดที่ทำจากส้มเน่าหลอกหลอนพังพเราก็เราก็ต่อสู้ถือว่าผิดกฎหมาย การไปใช้สิทธิ์ในคูหาข้างหน้าเนี่ย คุณจะพกอาวุธ ระเบิดส้มเน่าหลอกหลอนหรืออะไรเข้าไปไม่ได้ครับอย่าไปเชื่อไอ้โกหกคำโตไอ้โมเลอะเพ้อเจ้อนะฮะ อย่างดนิดเนี่ยผมก็ว่าถือว่าโอเคเพราะดนิดเขาเคยบริหารแสนสิรินะฮะ แต่ลุงตู่เนี่ยครับ สุดยอดครับท่านเป็น ผู้การกรมท่านก็บริหารหน่วยละผู้บัญชาการกองพล ก็บริหารหน่วย เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งนี่ก็ เหมือนกับรัฐบาลเลยมีทุกฝ่ายหรือเป็นเสนาธิการทหารบกดูหมด เป็นผู้บัญชาการทหารบกในลุงตู่ทุกกรมนะฮะ กรมการแพทย์ ไม่นับฝ่าย กรมฝ่ายเสนาธิการนะฮะ กรมการแพทย์กรมการทหารช่างกรมพระธรรมนูญมันนี่คือมีหมดในการเป็น องคมนตรีไอ้ขอโทษองคมนตรีลุงตู่ตอนเป็นนายกรัฐมนตรี หรือก่อนที่จะเป็น นายกรัฐมนตรีผมต้องชี้ให้เห็นว่าถ้ามีประสบการณ์ มีการบริหารงานมากมาย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ นายกนิดเนี่ย ร่วมรัฐบาลกับพรรครวมไทยสร้างชาติผมก็เชื่อมั่นว่า นายกนิดเนี่ยก็จะต้องให้เกียรติพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมีอาจารย์พีรพันธ์ เลขาขิง เป็นเลขาธิการพรรคก็ ในความเห็นส่วนตัวของคนบ้านนอกอย่างผม ก็เป็นเรื่อง ภายในของพรรครวมไทยสร้างชาติ ส่วนโควต้าก็ต้องเป็นสัญญาสุภาพบุรุษระหว่าง อาจารย์พี นายกนิด สองหัวหน้าพรรคครับ พัชระพูลเจริญภักดีลุงเอกบางฉลง ต่อต้านคนชั่วคนไม่ดีต่อต้านระเบิดส้มเน่าหลอกผอน พังพรโมเดลครับ
พวกเราคนไทย พร้อมใจรักลุงตู่ บอกออกไปให้โลกรู้ ว่าลุงตู่นั้น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ